ทเวงเดี๋ยวมันก็หายบ้าเอง
พ่อ ผมเป็นต้นเหตุหรือเปล่า
เฮ้ย อย่าคิดมากนะ
ผู้หญิงคนนั้นมีความสำคัญอะไรนัก ทำไมคุณย่าถึงติดใจ
ถ้าแกไม่สนใจเขาเรื่องมันก็จบเท่านั้นเนี่ย แกไม่ต้องมาเป็นธุระหรอก
ครับพ่อ งั้นผมไปนะ
สอน
ครับครับคุณแม่
ทอนกลับไปแล้วเหรอ
ครับ
สอน ทำอะไรให้แม่สักอย่างหนึ่งเถอะ
ครับ
สืบเรื่องเด็กระแวงให้แม่ที จริงอย่างที่เจ้าทอนมันพูดหรือเปล่า
คุณแม่ครับ คุณแม่ ลืมเรื่องเด็กคนนั้นซะดีกว่า
แม่ลืมไม่ได้หรอก แม่เลี้ยงอ่อนมันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก ถึงมันจะจากแม่ไปเป็นสิบปี แต่ทุกวันนี้ แม่ไม่เคยลืมมันเลย แกก็ยังรักมันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ มันนานมาแล้วคุณแม่ฮะ
แต่แกก็ไม่ลืมมันใช่ไหม
เลี้ยว มองหา เมื่อภาวะ คิดถึงแค่นั้น
อืม
นะเธอ
ดน หาในแบบยังไงอะพี่ว่ามันหูกลางไปนะ
โอ้โหพี่ตอนนี้แฟชั่นกำลังมาแรงนะ
บ้าแฟชั่นหูกลางเลยนะ อืมพี่ว่าคราวหน้านะเอาแบบที่หูหุบๆหน่อยนะจ๊ะจะดีกว่านะ
ได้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 
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ถ่ายค่าอังกฤษมานะ
รูปมาแล้ว
ไหนไหนดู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 
แกะไม่ออก
มามามา อืม หล่อดีนี่จ๊ะเนี่ย
นี่นี่นี่รูปนี้น่ารัก
ไหน
นี่
นี่
ไม่นี่ รูปนี้นี่เห็นไหมที่กากบาทไว้อะเด็ดสุดโป๊สุด นี่ พี่ขา ขอเอารูปนี้ลงปกได้ไหมคะ
หืมน้อยๆหน่อยยายป๋อม ฮะ อืม
เออ ค่ะ
ตะวัน มาดูสิ
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ทนไม่ค่อยไหวอะ
อะไร ทนดูความหล่อของตัวเองไม่ได้หรือไงฮะ
เปล่าครับหล่อนะหล่อ แต่คนถ่ายอะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
โอ้โหหาเรื่องสักทีดีไหมเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเตะกันจ้ะอืมพี่ว่าตอนนี้มาช่วยกันเลือกรูปที่ดีที่สุดดีกว่าอืมจะได้เอาไว้ลงหน้าปก
ครับครับ
อ่ะหลบหลบทำงานก่อนหลบหลบ อืม เสียดายนะเนี่ยตอนหนังสือเล่มนี้ออกอ่ะตะวันก็จะไม่อยู่เมืองไทย
อืมใช่แต่ว่าผมจะรอหนังสือกันแล้วกันนะฮะแล้วก็พี่อย่าลืมส่งไปให้ผมด้วยนะ
อืมจ้าไม่ลืมหรอก
หลายๆเล่มนะ เดี๋ยวจะแจกพวกเพื่อนๆที่เมืองนอกด้วย
ได้
ตะวันไปเมื่อไหร่อะ
พุธหน้า มากรุงเทพคราวนี้ไม่เหมือนคราวอื่นเลย
ทำไมอะ
ก็ผมรักกรุงเทพแล้วสิ ไม่อยากกลับอังกฤษเลย มากรุงเทพคราวนี้ มีเพื่อนใหม่ น่ารักทุกคนเลย โดยเฉพาะพวกพี่ๆที่ทำงานที่นี่ และระเวง
ขอบใจ แต่ตะวันก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของตะวันนะ เรียนให้จบ
เบื่อจริงๆ ผมคงคิดถึงกรุงเทพ คิดถึงพี่ๆคิดถึงระเวง
ก็คิดถึงก็เขียนจดหมายมาสิ
เอาอย่างนี้ดีกว่า อินเทอร์เน็ตดีกว่านะอย่างนี้เราได้คุยกันทุกวันเลย
ไม่ไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอกมีแต่คอมพิวเตอร์ไว้ทำรายงาน
อย่างนั้นตะวันโทรมาหาเราเองทุกวันเลยนะ
ไม่รู้ว่าไหนดี
ตะวัน มานี่เร็ว เราลงความเห็นกันแล้วนะมีสองรูปที่ให้คะแนนเท่ากัน รูปนี้นะเป็นรูปของนุดลกับพี่ยุเลือกไว้ ส่วนรูปนี้นะในฐานะที่ดิฉันเป็นหัวหน้ากลุ่มหญิงคลั่งสวาทนะคะขอโหวตให้รูปนี้ค่ะเพราะว่าโป๊สุดอ่ะตะวันพอใจรูปไหนเลือก
อืม มันก็ตัดสินใจลำบากนะฮะ รูปที่ไม่โป๊ มันก็หลอกกว่า
อ่า
นั่น <laughs> แต่รูปที่โป๊อ่ะมันก็เซ็กซี่